สุรินทร์ดินแดนแห่งช้างและวัฒนธรรมอันทรงคุณค่า ที่นี่ในอำเภอเขวาสินรินทร์ชีวิตของผู้คนผูกพันกับช้างมาตั้งแต่รุ่นสู่รุ่น วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสเรื่องราวของชีวิตและหัวใจของคนเลี้ยงช้าง ที่ใช้ความรัก ความอดทน และความเข้าใจในสัตว์ยักษ์ใจเหล่านี้ในการดำรงชีวิต และรักษามรดกของชาวสุรินทร์ไว้ เราจะได้ฟังจากปากของพวกเขา เรื่องราวความผูกพัน การฝึกสอน และความท้าทายของการเลี้ยงช้าง ในโลกที่กำลังเปลี่ยนไปช้าๆ แต่หัวใจของชาวเขวาสินรินทร์ยังคงเต้นอยู่เคียงข้างช้างเสมอ
ครับสวัสดีครับคุณลุงครับ
ครับ
ครับขออนุญาตให้คุณลุงแนะนำตัวครับ
ผม นายวันเรืองเงิน เป็นเจ้าของช้างที่อยู่นี่เจ้าของพานทอง น้องฝันและก็ป้าใสที่มาอยู่กับราชมงคล
ครับ
ให้นักศึกษาได้เรียนรู้เรื่องวิถีชีวิตการเลี้ยงช้าง ก็อยู่นานแล้วประมาณสัก10 ปีแล้ว
อ๋อครับ เดิมหมู่บ้านช้างของลุงเลี้ยงช้างอยู่ที่ไหนครับ
เดิมกับผมอยู่บ้านขวาวครับ บ้าน โชค ตำบลขวาว อำเภอขวาวจังหวัดสุรินทร์
อ๋อป่าซินรินทร์
เพราะครับขวาวสินรินทร์เพราะ บ้านขวาวที่เลี้ยงช้างก็มีกลุ่มนี้นะครับกลุ่ม ของผมนี่ตระกูลเลี้ยงเงิน ที่เลี้ยงช้างทุกวันนี้ในเขตอำเภอขวาว
อ๋อครับ
แต่ช้างของน้องๆก็ไปอยู่เชียงใหม่มั่งอยู่ เกาะสมุยมั่ง
ครับ
ก็อยู่ที่บ้านโชคก็2 เชือกตัวใหญ่ๆแล้วก็อยู่ที่นี่ก็3
ครับ
เชือก
ครับ ผมขอทราบประวัติความเป็นมาในการเลี้ยงช้างของครอบครัวไม่ทราบว่าเลี้ยงมา นาน หรือยังครับ
ก็นานพอสมควรนะครับเพราะ ตั้งแต่เด็กๆมา
อ๋อตั้งแต่จำความได้ใช่ไหม
ถ้าปู่ย่า ปู่นี่ก็มีช้างเหมือนกัน
อ๋อ
แต่สมัยก่อนก็เลี้ยงช้างแบบไม่ได้ไปนั่นอะไร เวลาเราเลิกเรียนมาก็ ไปดูเหมือนกับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
แล้วเวลา นั้นก็เราก็ไปหางานทำสมัยก่อนต้องไปหารับจ้างไปกรุงเทพไปอะไร
ครับ
พ่อก็ นั่นก็ดูแลทั้งนี้ญาติพี่น้องก็ดูแลไป เวลากลับมาก็ได้ เอาช้างไปแห่งานมั่ง สมัยก่อนไม่มีงานอย่างนี้ เหมือนกับงานมีงานบวชงานอะไรก็ไปแห่ครับแห่งาน
ครับ
ก็งานหนึ่งก็100 200ไม่ใช่250 บาทมั้งก็สมัยนั้น
อ๋อแต่ก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อแต่ก่อน100 200ก็เยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ
แค่นั้นก็ถือว่าเยอะ
ครับ
สมัยผมเมื่อปี 2500 510 11 12นี่แหละตอนนั้นกำลังวัยรุ่นอยู่
ผมยังไม่เกิดเลย
ก็ไป เอาช้างไปแห่นู่นไป
ครับ
แถวสีขอแถวจารพัฒแถวเราก็เดินไปไม่เหมือนทุกวันนี้ทุกวันนี้ขึ้นรถแต่ก่อนเดินเอา
ขึ้นรถเร็วเนาะสบาย
ครับ
ครับ
ไว้
แล้วครับ ผมอยากสอบถามว่าการ เราเลี้ยงช้างอ่ะมันมีความรู้สึกแตกต่างจากเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับความผูกพันอะไรเงี้ยครับ
ก็คล้ายๆกัน เหมือนกัน เหมือนช้างเวลานั่นเขารู้เห็นเจ้าของไปเขาก็ดีใจเขาก็ภูมิใจอย่างนี้นะ บางทีเราขี่รถได้ยินแต่เสียงรถมันก็ร้องหาแล้วกลัวเราไม่รู้ถึงว่าเขาอยู่ในป่าเงี้ย เขาจะให้สัญญาณเสียงมาว่าแป๊ดแป๊ดแป๊ดว่าเขาอยู่ตรงนี้ กลัวเราเลย
ครับ
ตรงนี้
แต่ความรู้สึกของผมหรือว่าอาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่าว่าความรู้สึกความผูกพันมันจะแตกต่างจากการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนความใกล้ชิดสนิทสนมมันจะมากกว่า
จะ
ใช่ไหมครับความ
คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน เหมือนวัวควายก็เขาก็รู้จักเจ้าของ เห็นเจ้าของไปเขาก็ดีใจอันนี้ก็เหมือนกัน แต่มันเวลาเราพูดเราก็เขาฟังรู้เรื่อง
อ๋อเขาฟังรู้เรื่องต่างจากวัวควายใช่ไหมครับอืมเขารู้ภาษา
ฟังรู้เรื่องว่าควาย ใช่ เพราะว่าเราเดินไล่ตามไปงี้บอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเขาก็รู้
ครับ
ถ้าควายไม่รู้ต้องจูง
ครับ แล้วการ เหมือนการฝึกช้างการควบคุมช้างนี้เราเริ่มฝึกตั้งแต่ตอนเขาอายุเท่าไหร่
พอแยกจากแม่มาก็เริ่มฝึกเริ่มหัด ก็เหมือนในตัวที่ไอ้น้องขวัญนี่มัน ผม ซื้อมาจากน้องชายแยกมา3 ปีมั้งตอนนั้น
ครับ
ก็ฝึกให้มันชิน ให้มันชินอย่าให้มันดื้ออย่าให้มัน กับคนกับอะไรไม่ให้ คือไม่ให้มันนั่นแหละ ถ้าไปปล่อยให้มันตีให้มันชนให้มันไล่ก็มันก็ได้ใจเนาะ
อืมครับ
อันนี้ผมไม่มีหรอกเหมือน จนโตขนาดนี้เด็กน้อยเหมือนไหมผู้หญิงอะไรไปจับได้ เขาไม่นั่นคนใครไปก็ได้
อืม อืม
นิสัยก็
ครับ
ดีตั้งแต่ฝึกมาเล็กๆ
ครับ ไอ้เช่นควานช้างนี่เขาถ้าเป็นผู้หญิงนี่ได้ไหมครับหรือเขาถือ
ได้นะได้
ได้เหมือนกันเอาไม่ถือใช่ไหมครับ
ได้
อ๋อ ครับ แล้วเกี่ยวกับพวกไอ้ตัวควบคุมช้างเขาเรียกอะไรครับตะขอช้างหรือเปล่า
ตะขอช้าง
อ๋ออันนั้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรครับ
ก็เวลาเราช้างมันดื้อเนี่ย มันจะวิ่งมันอะไรก็ใช้ไอ้นั่นแหละ เกาะไว้ดึงไว้
อ๋อจะเกาะตอนไหนของส่วนของเขาครับ
ตรงหัวมัน ตรงข้างหัวข้างหู
ตรงหัว ข้างหูใช่ไหมครับ
ครับแต่เอาให้อยู่ก็ข้างหูนี่แหละ
อ๋อ ก็คือจุดนั้นมันเป็นจุดเขาเรียกจุดอะไรครับ
จุด
แต่จุดที่มัน
สัมผัสที่อ่อนไหวรู้สึกง่าย
อ๋อเขาจะรู้เลยว่าถ้ามาโดนตรงนี้ก็คือเหมือนเราห้าม
ครับ ประมาณหลังหู ประมาณหลังหูมันเป็นจุดอ่อนของเขา
ให้เขาทำ
ถ้าดึงถ้าสมมติมันวิ่งอะไรก็เอาตรงนี้แหละ ข้างหลังหูนิด
ใช้ในการควบคุมบังคับทิศทาง
ไอ้ข้างหน้าหูนิดหนึ่ง
อ๋อ
เหมือนคนเราเนี่ยตรงนี้มันเวลาจับไปมันก็ตุกตุก เนาะ
ครับ
เวลาเราหายใจอ่ะ ตรงนั้นอ่ะ
อ๋อครับ แล้วก็จะมีอะไรอีกเหมือนมีเชือก
ตะขอใช้ในการบังคับทิศทางไปทางซ้ายทางขวาให้หยุดหรือว่าใช้ในการกำราบการเข้าปลดโซ่เพื่อป้องกัน
มีโซ่
ให้เขารู้ว่าตัวนี้สามารถควบคุมเขาได้หยุดเขาได้
อ๋อ
เครื่องผูกก็จะมีโซ่ใช้ในการล่าม
ครับ
เครื่องผูกก็จะเป็นโซ่ใช้ในการล่ามให้อยู่ประจำที่กินอาหาร
สมัยแต่ก่อนเขาใช้เชือกใช่ไหม
สมัยแต่ก่อนก็คงจะ
ใช้เชือก
โบราณก็คงใช้หวายจากหวายมาก็เป็นสู่เชือกจากเชือกก็มา
ใช้หวาย ถ้าหวายถ้าใส่เป่าทำเป่านี่หวาย
สู่โซ่ แต่ก่อนจะใช้หวายในการเป็นปลอกถักเหมือนเลข8แล้วก็เข้าห่วงขา
แล้วก็โซ่
อ๋อครับ
เราจะนิยมมัดขาหน้าเท้าขวา เพราะช้างเขาเดินด้วยเท้าหน้าสุรินทร์ของเราจะ ล่ามด้วยขาหน้า ถ้าตัวไหนที่มันโยกมันบ่อยๆเพื่อความปลอดภัยแก่ตัวควานหรือ คนที่มาดูแลหรือห่างไกลเราออกไป ทำธุรกิจอย่างอื่นเราก็จะเข้าขาคู่เขาเรียกว่าตีปลอก มาที่ขาเขาอยู่กับที่พร้อมกับโซ่จะประจำอยู่ที่ตอหลัก ถึงเวลาเราก็จะเข้ามาปลด ก็จะต้องขาดไม่ได้ก็คือตะขอ ใช้ในการควบคุมแล้วก็มีดอยู่ที่เอวใช้ในการป้องกันตัวหรือตัดหาอาหารให้เขาถ้าให้ของสิ่งนี้แล้วเขาจะรู้ทันทีว่า ต้องยอม ถ้าเราไปมือเปล่าก็บางตัวก็เข้ามือเปล่าได้ถ้าคุ้นเคยนานๆรู้จักใจอ่านกันได้ก็สัมผัสได้แต่อย่าห้ามลืมเด็ดขาดห้ามลืมเราเด็ดขาด
อ๋อเวลาควบคุมเขาเลยนั่งบนช้างต้องมีตลอด
ครับต้องมีตลอดนิยมขึ้นขาขวาขึ้นคอ
อ๋อ
เครื่องหลังก็จะมี แยงใช้ในการนั่งสุรินทร์เขาเรียกว่าแยง เป็นแยงไม้หลักโบราณจะใช้แยงไม้ แล้วก็ใช้หวายรัดปัจจุบันก็ปรับเปลี่ยนมาเป็น เชือกเส้นนี้แล้วก็ คล้องพันด้วยท่อ อ่อนๆเพื่อไม่ให้เจ็บท้องเวลารัด นะครับ อีกอย่างก็จะใช้ในการล็อกคอเขาได้โดนแดดมันไม่ร้อนโซ่มันจะไม่บาดคอ
ครับโซ่มันจะร้อนเนาะ
หลักๆจะใช้พวกนั้นโซ่มันจะร้อน
ครับ
หลักนิยมของเราเครื่องควบคุม ในการบังคับทิศทางก็คือตะขอเครื่องป้องกันตัวหรือ ช่วยบังคับเขาก็คือมีด
ครับ
รองลงมาป้องกันระยะไกลก็คือหอกเราใช้ในการเวลาเขาตกมัน หรือเข้าป่าไปปลดคนเดียวถือไปกำลาบไม่ได้เจตนาที่จะแทงหลักๆหรอก ถือไปเขาเห็นเขาก็หันหลบแล้ว เราบอกส่งเสียงเขาหาเขาก่อน เรียกชื่อเขาก่อน หรือไม่ก็มีอาหารติดตัวโยนให้เขากินก่อนเพื่อดูนิสัยของเขา พ่อมาเลยนะควานมาเลยนะ เขาก็จะรู้เขาจะหยุดมองเราเขาก็จะฟัง จากนั้นเราก็จะ ปลดเครื่องพัฒนาการเขา เขาเรียกว่าฟาดโซ่เสร็จแล้วฟาดโซ่ขึ้นคอควานก็ขี่พาไปกินน้ำกินหญ้า พาไปหลับพาไปนอนเช้าก็กินน้ำหนึ่งรอบบ่ายก็ น้ำหนึ่งรอบเพื่อในการเข้านอนส่วนหลักๆถ้าเมืองสุรินทร์แล้วเนี่ยจะนิยมแห่นาคหลักๆก็คือใช้แห่นาค
ครับ
เดิมทีโบราณจะใช้ในการเดินเป็นหลัก เดินทั้งควานเดินทั้งช้าง ไปอยู่บ้านเจ้าภาพก่อนวันเตรียมงานหนึ่งคืน
อืมครับ
ถึงเสร็จแล้วพักช้างพักคนเสร็จแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ ทำการแห่กับเจ้าภาพ รอบหมู่บ้านถ้านาคหลายคนหลายบ้านก็ระยะทางไกล บางบ้านก็แห่ห่วงเช้าบางบ้านก็แห่ห่วงเย็น
ครับ
ตามประเพณีของแต่ละหมู่บ้านเขมรสวยลาว ซึ่งจะแตกต่างกันออกไป การแต่งกายของนาคก็จะนิยมมาทางสวย ทางกุย
ครับ
ผ้าสามสีเป็นแถบแล้วก็ใส่มงกุฎ ซึ่งเป็นสิ่งสมมติของเทพที่ใช้ในการประดับหรือว่าชฎา
ครับ
นาคก็จะมีดอกไม้พนมควานก็จะ แต่งตัวประยุกต์ให้เข้ากับสมัยเหมือนนักรบโบราณ ก็เป็นชุดของทหารโบราณ หรือสวมหมวกเข้าไปด้วยเพื่อความดูสุภาพ ดูเป็นเหมือนมีสังกัดเหมือนมืออาชีพประมาณนั้น ถึงแต่ทีเราก็นุ่งสโรงกับเสื้อเปลี่ยนเป็นหม้อห้อมแล้วก็ ปรับมาเป็นชุดทหารโบราณเหมือนในยุคปัจจุบันที่เราเห็น ก็มีผ้าปกหลัง ผ้าปกกระหม่อมมีพู่ บางตัวก็จะใส่พู่คอด้วยแต่ส่วนมากไม่ใส่เพราะเขาจะดึงจะใส่แต่พู่หู
ครับ
แล้วก็รัดข้อเท้า ซึ่งส่วนมากก็จะใส่สนับงาซึ่งเราที่เราเห็น นะครับบางตัวก็จะเล่นสนับงาก็ไม่ใส่บางตัวก็รู้แล้วก็ติดตัวไปตลอด
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้เขาก็ปรับสามารถได้สวยงามมากประดับเพชรเหมือนเครื่องแต่ง
ครับก็ทำลวดลายสวย
ครับทำลวดลายถูกแดดก็จะสีสันถูกแสงสีก็จะสีสัน ปัจจุบันนิยม นอกจากแห่นาคก็จะมีมงคลสมรส ขึ้นบ้านใหม่ฉลองพัดยศ หรือแสดงความยินดีหรือรับแขกหรือทูตหรือคณะต่างๆที่มาเยี่ยมเยียนหมู่บ้านหรือมาเยี่ยมเยียนจังหวัด หรือเพื่อนที่มาจากที่อื่นก็จะ มาเยี่ยมกันได้
อืม
ณที่ปางแห่งนี้หรือที่กระโพก็ได้ ในอยู่ที่นี่ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ สอนคนและควานให้ สามารถขี่ช้างได้ทั้งนักเรียนและคนข้างนอก ในหลักสูตรมีช้างอยู่ที่นี่ประจำ มีช้างของลุงวันนี่ก็คือพายพานทอง
ครับ
แล้วก็พังน้องขวัญแล้วก็พังฟ้าใส หลักๆก็จะอยู่ที่นี่ สอนในหลักสูตรอนาโตมีของชีวิตกับช้าง คนกับช้าง การเป็นอยู่
อ๋อครับ
เด็กนักเรียนก็จะมา เป็นชั่วโมงมาลงเป็นห่วงซึ่งจะมีพวกลุงเป็นตัวช่วยด้วย กับควานเสลียนควานชายสมชายเป็นลูกชายหลัก
ครับ
ของพ่อวัน แล้วก็เคนแล้วก็ผม ลุงสามารถบุญมีเป็นผู้ช่วย
ครับ
ดูแลในเรื่องของความปลอดภัย ตลอดจนการเรียนรู้กับนักเรียนที่มาเข้าค่าย พวกเด็กมัธยมเด็กนักศึกษา เขาเข้ามาดู เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของช้าง หรือเป็นค่ายพักแรมแล้วก็จะตั้งเป็นสถานีช้าง จะสอนเรียนรู้เรื่องทั่วไปควบคู่กับการท่องเที่ยว ซึ่งอุดมไปด้วยธรรมชาติที่นี่อุดมไปด้วยธรรมชาติเราสามารถชี้ได้ลงน้ำได้ พืชต่างๆที่สามารถกินได้เขาเรียนรู้ได้เด็กเขาก็มีความชอบอาจารย์เขาก็ มีความชอบ ได้ฝึกการขี่ช้างขึ้นลงช้างตลอดจนประโยชน์ของช้างในอดีตที่ใช้เป็นพาหนะในการเคลื่อนย้ายหรือการเดินทางหรือการเคลื่อนทัพ ผมก็มีความรู้เกี่ยวกับการต่อสู้วุฒิไทยโบราณก็ได้เอาตัวนี้นำเข้าไปสู้ด้วยทั้งดาบสองมือแล้วก็ ตลอดจนถึง การใช้ง้าว ต่อสู้บนหลังช้างได้กล่าวเล่าถึงนักเรียนก็ได้เห็นภาพกัน ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้เอาง้าวมา ก็อย่างที่เราเห็นมาเห็นจะก็เลยไม่ได้ติดมาปกติก็จะ มีง้าวควบคู่ถือให้นักเรียนเห็นแต่นี้งานมันใหญ่เดี๋ยวมันจะเป็นดราม่าเลยไม่ถือมา
ครับ
ปกติพวกก็จะใช้กันอยู่ที่นี่ถ้ามีนักเรียนต้องการครูบาอาจารย์อยากเห็นก็ถือ ซึ่งบางคนนักเรียนหรืออาจารย์ ไม่รู้จักง้าว ง้าวก็คือดาบที่ต่อด้ามให้มันยาว ถ้า
ไทยแลนด์ อ๋อไทยเขาทหารเขาต่อสู้
ขับใช้ในการต่อสู้บนหลังช้างหรือผ้าพื้นราบได้ นะครับ
อ๋อเหมือน
ถ้ามีของ้าวมันก็ ต่อดาบมันก็มีขอลงมาควบคู่กันไปใช้ได้ทั้งฟันแล้วก็เกาะกับช้างตัวเองแล้วก็ช้าง คู่ต่อสู้
เหมือนที่เขาใช้ในแสดงงานช้าง
เบื้องครับที่ใช้ในการช้างปกติผมก็ ไม่ได้บอกควานเราเพราะ ช้างเรามัน เป็นช้างเมียเราไม่ได้ชนช้างแต่ก็สอนให้พอรอบรู้อยู่ ในการใช้ หลักในการใช้ก็ ถ้าเงื้อมาข้างหลังมากมันจะติดควานซึ่งอยู่ข้างหลังคนใช้ต้องมีความคล่องตัวมากเมื่ออยู่บนหลังช้าง การเงื้อมุมสูงแล้วก็ฟันลงเป็นการฟันที่รุนแรง เฉียบขาด ที่เขาว่าฟัน สะพายแรงคอขาด ด้วยความโมโหด้วยความอยากมีชัยชนะ ด้วยความที่เงื้อสูงขึ้นแล้วก็ยกตัวจ้วงฟันลงน้ำหนักมันอยู่ที่ปลายเงา ฟันอย่างรุนแรงสุดมือเอื้อมลงไปมันก็สามารถตัดขาได้เมื่อดังนเรศวรมหาราชชาตินรบทรงจนจบศึกสงครามนางกระเดือง ทรงกอบกู้เอกราชชาติบ้านเมืองให้รุ่งเรืองเป็นไทยในปัจจุบัน ปัญญาวุฒิยุทธศาสตร์ฉลาดล้ำบุกกระหน่ำน้ำไปไทยมิไว้วัน ข้าศึกขยาดหวาดกลัวไปทั่วกันระบือลั่นพระองค์ดำคนยำเกรง พระแสงดาบคาบค่ายทลายศึกใจหานฮึกสู้กันมิข่มเหง อ้าวปลดมาแล้วช้างเราพอดีเลยเห็นช้างเลยลืมก่อนเลย ยุทธหัตถีชนช้างมิกลัวเกรงท้าบรรเลงเพลงรบสยบมาร นะครับประมาณนั้นแหละสาธุขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ศาลประกรรมนี่เขาทำเพื่ออะไรครับ
ศาลประกรรมยกขึ้นมาเพื่อเป็นสิ่งไว้บูชาซึ่งคนเลี้ยงช้างจะเป็นคนนับถือมาก นะครับจะมีประการแห่
ที่เชือกประกำ
เชือกประกรรมทำจาก
ทำไมถึงเขาเรียกเชือกประกำ
ครับ
สมัยก่อนมันมีอย่างนี้ ต้องเอาหนังควายมาทำเวลาไปจับช้างป่าใช่ไหม ถ้าธรรมดามันเอามาอยู่ต้องเอาเชือก หนังควายมา พันกันเสร็จแล้วก็ ไปจับช้างป่า ถึงจะอยู่พออยู่ทีนี้ก็เลย ก็ตั้ง เขาเรียกว่าเชือกประกำคือมีประกำดึงช้างอยู่
อ๋อ
ถ้าธรรมดา ดึงไปอยู่เนี่ยพอใส่นี้ไปมัน
อ๋อ อ๋อมันเหมือน
ก็อยู่
แห้งเหนียว
เป็นความที่
ก็เลยก็เรียก
เราเป็นบูชาเป็นความเชื่อของคนเลี้ยงช้าง
ประกำ ใช่ความเชื่อของชาว ช้าง
อืมครับ แล้ว พอจะมีเรื่องอื่นพอดีผมก็ไม่ค่อยทราบเรื่องการเลี้ยงช้างพอจะมีความรู้อื่นที่ผมหรือคุณลุงอยากบอกไหมครับว่ามันต้องมีอะไรบ้าง
ก็ไม่มีอะไรเหมือนวิธีการเลี้ยงช้างก็
แค่นี้
มันมีความผูกพันกันครับถ้าใครได้ขี่ได้จับแล้วก็จะ
มีความผูกพัน แต่ถ้าจะ
คิดถึง
ไปถ่ายตัวนั้นก็
อ๋อครับ
รีบไปใครก็รอนิดนึง
ควานก็รู้ใจช้างก็รู้ใจ
ครับ ผมสอบถามอีกเรื่องหนึ่งที่เขาเอาตัวงาช้างมาทำเครื่องประดับนะครับบางคนเขาก็ว่ามันแบบ
อ๋อพวกงาพวกอะไรอย่างนี้ใช่
ใช่มันมีความเชื่อในเรื่องด้านอะไรครับ
ครับเพราะของศักดิ์สิทธิ์ เหมือนกับช้างนี่มันสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเนาะ
อ๋อช้างอายุยืน
พอเวลาเขาเอามาทำพิธีอะไรเหมือนกับมาปลุกเสกอะไรมันก็ดีอะ
เป็นทนสิทธิ์
แต่เหมือนเราพวกเขาเล่นพระ
อ๋อถ้าผ่านพลังปลุกเสกมา
อยู่ที่ว่า ใจเราท่านไหม
ครับ
ถ้าเรามีพระ เหมือนสมเด็จอย่างดีมาเราไม่รู้ไม่นับถือไม่บูชาก็เหมือนกันเหมือนก้อนหินก้อนหนึ่งอันนี้ก็เหมือนกัน งาช้างที่ส่วนมากเขาจะหาพวกงากระเด็นงาหักงาอะไรเงี้ย คือเขาว่าศักดิ์สิทธิ์ เอามาทำพิธีแต่ต้องรู้จักทำพิธีต้องรู้จักบูชามันก็ดีกับตัวเราแหละ คืออะไรทุกอย่าง ถ้าเราถือ ทำดีมันก็ได้ดีกับตัวเราทุกอย่างเหมือนกันหมด
อืม
มันเป็น มันพวกเราเป็นพุทธเนาะมีพระมีสมเด็จมีอะไรถ้าเราเอามาของบูชามาแพงๆไม่รู้จัก
ครับ
มานับถือไม่รู้จักมันก็ ผลก็ไม่มีอะไรดี
ช้างก็จะมีปัดลังควานในตัวเอง
ตัวเรา ครับ
ครับ
รวมทั้งเทวดาที่ประจำงวงประจำงาประจำโหมดประจำขาจำตาจำตัวเขามี คนช้างก็จะนับถือ ยิ่งใครที่ได้มี งาช้าง ไว้ประจำบ้านจำตัวมันจะเพิ่มบารมีเพิ่มบุญ นะครับ ให้กับตัวเอง อีกทั้งตัวผู้ก็จะใช้ในการต่อสู้ถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นขนาย ถ้ามันมีขนายก็จะใช้มือของเขาใช้งวงของเขาในการต่อสู้ตัวผู้หลักๆก็จะใช้งาในการเข้า ชนงา
ครับ
ตัวไหนชนงาชนะก็ เป็นที่กำลาบแต่ตัวแม่แม่ปลาแรกจะเป็นตัวหากินพาลูกเต้าพาโขงหากินตัวผู้จะเป็น ตัวป้องกันโขลง ตัวที่หากินก็คือตัวแม่ปลาแรก รู้จักที่ให้อาหารเหมือนกับแม่รู้จักที่พาลูกจำที่อาหารที่มีน้ำ มีพืชพันธุ์เขากินตัวผู้เขาจะเป็นป้องกันโขลงเพราะเขามีความแข็งแรง นั่นคือของเขาเขาจะดูแลกันเป็นสัตว์สังคม
ครับ
ตัวน้อยก็จะถูกแม่คอยหุ้มล้อมพวกกลุ่มก็จะดูแลช่วยของเขาไป ส่วนลูกตัวเล็กของลูกช้างบ้านปัจจุบันเราก็ ดูแลออกจากแม่ เพื่อไม่ให้แม่เตะเตะนะเตะให้ตัวหุ้มนั้นเขาแตก แล้วก็ดึงลากออกมาช่วยเขาพยุงให้เขาเดินได้โดยผ้าขม้าโดยวิธีการรั้งอย่างอื่น ประมาณ4 ปีขึ้นไปเขาก็จะทำการหย่าจากแม่เพื่อหย่านมให้แม่รับ
ครับ
การฝึกตัวเล็กก็จะดึงด้วยมือดึงด้วยหูขยับด้วยปลายนิ้วให้เขารู้จากทิศทางจากชื่อจากเรียก จากนั้นมาเราก็จะพัฒนาเป็นตะขอน้อยช่วยการเกาะการบอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเบนซ้ายเบนขวา ให้นอนหรือให้นั่งหรือให้มา หรือให้หยุด เฮาก็ให้หยุดเฮ้อคือไปของเขา มาก็คือเรียกเขามา นอนก็คือนอนธรรมดาแจ๊บหรือไม่ก็แจ๊บนอนลงชิดก็คือแถบเข้ากับด้านข้าง
แค่พวกสวย
แจ๊บก็คือสวยแจ๊บแจ๊บก็คือชิด
ช้าสวย
เป็นใช้ภาษาสวยในการสื่อสาร
ช้าสวย
ภาษาสวยหลักๆ
แต่ถ้าพูดถึง ให้นอนเหมือนเวลาเราพูดไทยก็บอกให้นอนใช่ไหม
นอนก็ได้
แต่ถ้าพวกสวยเขาก็พูดถ้าสวยก็เจ็บลง
สวยก็แจ๊บแจ๊บแจ๊บลง
อ๋อแล้วแต่เราสอน
ดูน
แมบก็คือหมอบหมอบ
พูดภาษาใช่ไหม
หรือให้ถอยอย่างเงี้ยดูน
แล้วแต่เราสอน
มูฟ
เนี่ยสวย
ดุนถอย
แต่ภาษาไทยเราก็ ให้ถอย
เก็บจูนคือเก็บทรง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้เบนซ้ายเบนขวามัน
เลี้ยวก็เบ้นใช้สัมผัสพร้อมกับคำพูด
ถ้าสวย ผสมกัน
อ๋อถ้าเรา พูดภาษาไทยสื่อสารเขาก็เข้าใจใช่ไหมแล้วแต่เราสอน
ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแต่เวลาภาษาสวยเขาขึ้นมาก็เบนซ้ายเบนขวาอย่างนี้มันสลับกันนิดหน่อย
ธรรมดาเราก็ สัมผัส พร้อมกับคำพูดตะขอบังคับสัมผัสทิศทาง
อ๋อเหมือนสัมผัสซ้ายเขาให้เขาไปทางซ้าย
สัม ผัสขวามันจะไปซ้าย
ขัดซ้าย
เกาะซ้ายจะไปขวา
อ๋อมันสลับ
แต่
ตรงกันข้าม
กันใช่ไหม ครับตรงกันข้าม
ถ้าพวกควานที่เขาเป็นแล้วเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นก็ใช้นิ้ว
ควานเขาก็ใช้ขาเขี่ย
โป้เรานี่แหละ
อ๋อเขาก็จะรู้เอง
สะกิดซ้ายสะกิดขวาก็รู้แล้ว
นิ้วเท้านิ้วตีน สะกิดให้ไปขวาไปซ้ายประกอบคำพูดถ้าตัวไหนกินหญ้าหรือกินอย่างอื่นเขาก็ตะเกาะนิดเดียวแปะแปะเขารู้ทิศทางเขาก็หลบออกของเขาแปะแรงก็หันแรงแปะเบาเขาก็หันเบา
ครับ
เราจะไม่สับหรือไม่ตีโดยเด็ดขาด
ปกติช้างนี่เขาจะมีอายุเท่าไหร่ครับ
พ่อๆกับคน
พอๆคน
ใช้งานมากก็
ถ้า
โทรมเร็ว
ทำงานหนักมันก็ เหมือนคนเราอะถ้าทำงานหนักมันก็
งานหนักก็โทรมเร็วกินไม่อิ่ม
ทรุดเร็ว ถ้าเหมือนทุกวันนี้ช้างมันอายุเยอะเพราะไม่ได้ทำงานหนักสมัยก่อน
ครับ
ลากซุงลากไม้เนาะ
ครับ
เนี่ยต้นไม้ขนาดต้นเสานี่มันยังลากไปได้
อ๋อแล้วช้างจากบรรพบุรุษของลุงเนี่ยมันเคยมีล้ม ตายบ้างหรือยังครับ
มี
อ๋อมันอายุเท่าไหร่ครับตัวนี้
ก็ไอตอนแต่พังโยก็70 80ครับ
อ๋อก็แปลว่าช้างก็อายุยืนเหมือนคนเหมือนกันนะ
ก็ไล่มันล้มที่นี่แหละ
เหมือนคน
อารมณ์ที่นี่ใช่ไหมครับ ที่เขาทำ ที่วัดอะไรนะที่อยู่ใกล้สู่
วัดอาเจียง
วัดอาเจียงนะครับตรงนั้นสุสานนี่ก็คือเขาเอาช้างที่มันล้มไปฝังใช่ไหมครับ
สุสาน ครับ
ถูก
อ๋อถ้า
ก็เหมือนกับช้างผมล้มไปก็เอาไป
วัดป่าอาเจียงสุสานวัดป่าอาเจียง
ครับปลาเจียง
มันก็เหมือนประชาคนน่ะสมัยก่อนก็ฝังเนาะ
หลวงพ่อหานแกเป็นคนคิดเริ่มต้น
ทุกวันนี้ก็เผา อันนี้ก็แบบเดียวกัน แต่ช้างมันสัตว์ใหญ่มันเผาไม่ได้
เอาช้างตายว่าให้คนได้ดู
ครับแต่ปัจจุบัน
มีความผูกพัน
ถ้าล้มก็ไปฝังเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีเหมือนกันอยู่นั่นก็ได้
ได้เอาไปได้
อ๋อ
เต็มวัดกันหมดแล้ว
ผมยังไม่เคยไปเดี๋ยวหาโอกาสไปถ่ายที่นู่น
อยู่นู่นแหละติดวัดหนองบัวนู่นแหละ
โอเค นักศึกษาที่เขามาเรียนรู้เนี่ยเขาได้ความรู้ทางด้านไหนบ้างครับ ช้าง
หลักๆก็เกี่ยวกับอนาโตมี ส่วนประกอบองค์ประกอบของร่างกายช้างประกอบไปด้วยอะไรบ้าง การกินอาหารของช้าง การชีวิตของช้าง และควานหลักๆนักเรียนที่ลงแผนกช้างก็จะ รู้จักการ ปลดโซ่ รู้จักการขึ้นช้างลงช้างการบังคับช้าง สามารถพาช้างไปกินหญ้าไปลงน้ำอาบน้ำได้หรือขี่ได้ โดยบอกให้ว่าเฮ้าก็คือหยุด นะครับ
อันนี้
เฮ้อนี่ก็คือคำห้ามให้ไปข้างหน้า
ครับ
ถอยก็คือถอยข้างหลังพร้อมกับคำพูด ถ้าไม่ได้ขึ้นก็จะ เดินไปก็จะบอกซ้าย หรือขวา หรือถอยหรือมาตามสิ่งที่เราต้องการประมาณนั้นถ้าของตกก็จะบอกเก็บประมาณนั้น นี่คือคุณลักษณะพิเศษที่นักเรียนสามารถเรียนอยู่ที่นี่
อ๋ออันนี้มันเป็น
เขาก็จะมา
ครับ
ครับ
มันเป็นหลักสูตรเสริมหรือว่าหลักสูตรหลักครับ
เป็นหลักสูตรของแผนกนักเรียนที่จะมาเรียนอยู่ที่นี่ลงวิชาที่จะมาเรียนที่นี่ ของอาจารย์ที่เขาลงไว้
อืม
ครับหลักก็จะมารวมกันที่นี่
ครับ
มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชาย ส่วนมากก็ พวกปี 4มั้งจะมา ก่อนจบการศึกษา อาจารย์ก็จะมีใบประกาศให้
คือมันอยู่
สามารถผ่านหลักสูตรช้าง
มันก็ มีทุกอย่าง
ครับ
มีแผนกช้างมีแผนกวัวมีแผนกควายมีหมูมีไก่มีไก่พันธุ์ไก่เนี่ยมี
สัตวบาลของเขาแผนกการสัตว์
เทคโนโลยีมันมีทุกอย่าง
มีประมงน้ำจืดมีสัตว์บกสัตว์น้ำ
อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นแผนกสัตว์ที่เขามาเรียน
ครับ
ครับ
ครับมีวัวมี
ใช่ไหมครับ
คืออันนี้เป็นสัตว์ใหญ่
กระบือมีโค มีไก่มีสุกร
อ๋อ ครับก็
สัตว์ใหญ่ๆก็คือช้างของเราแหละอยู่ที่นี่เป็นเอก คนข้างนอกก็แวะเข้ามาดูออกกำลังกายก็แวะเข้ามาดูญาติพี่น้องก็แวะเข้ามาดู
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแล้ว เนาะถ้ามีอะไรก็ค่อยมาวันหลัง
ตัวลุงวันก็มีเบอร์อยู่จะฝากเบอร์ลุงวันไว้ก็ฝากติดต่อกันได้
โฆษณา
ครับ
ลงไปด้วย
ก็ ครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงทั้งสองท่านมากนะครับที่ให้ เกียรติทางช่องมาให้ความรู้กับพวกเรานะครับแล้วก็ ท้ายก็ ขอฝากคุณลุงมีสามารถถ้าท่านใดสนใจที่อยาก มาเรียนรู้ช้างหรือว่ามาจ้างไปงาน บวชงานอะไรเงี้ยครับสามารถติดต่อลุงได้ทางเบอร์ไหนครับ
ได้ ครับ
ก็บอกเบอร์ได้เลย
ก็ถ้า ใครที่จะสนใจเรื่อง งาน พิธีมงคลทุกอย่าง งานสมรสงานบวชงานแต่งขึ้นบ้านใหม่ ติดต่อได้ที่เบอร์ 085-767-3355 ของลุงวัน
ครับ
ที่ พักอยู่ที่ ราชมงคลสุรินทร์
ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงทั้งสองท่านมากนะครับที่ให้เกียรติกับทางช่องของเราครับขอบคุณครับผม
ครับ ครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ โชคดีครับ